สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับรวมฉากการตายของ Mask Rider ในซีรีส์ Mask Rider Time ปี 2019 นะครับ ก็เป็น spin-off นะครับผมริวคิ Rider Time หลายคนก็คงรู้จักนะครับ วันนี้เราเลยรวบรวมฉากการตายทั้งหมดนะครับผมในซีรีส์ spin-off Mask Rider Time ปี 2019 เนี่ย เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่า Mask Rider ในซีรีส์ริวคิเนี่ยมันตายกันยังไงบ้างในภาคนี้นะครับ และก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผม งั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย มาถึงตัวแรกนะครับ Mask Rider Abyss ก็มีวันหนึ่งนะครับในขณะที่ Mask Rider Knight เนี่ยกำลังต่อสู้กับเจ้า Mirror Monster อยู่ ซึ่ง Knight เนี่ยก็สามารถกำจัด Mirror Monster ตัวนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่พอกำจัด Mirror Monster เสร็จไปแล้วเนี่ย อยู่ดีๆ เจ้าอาบิสก็โผล่มาโจมตีไนท์เฉยเลยนะฮะ ซึ่งไนท์ก็ไม่หวั่นนะครับ ถึงแม้ตัวเองจะเพิ่งต่อสู้มา เขาก็ได้เข้าต่อสู้กับอาบิสอย่างไม่ลังเลเลยนะครับ และพอต่อสู้มาสักพักเนี่ย ไนท์ก็ได้ใช้การ์ด Nasty Ven นะครับ คือการให้ดาร์กวิงนะครับมาปล่อยคลื่นความถี่สูงใส่ และพออาบิสโดนเนี่ยเขาก็ชะงักไปสักพักหนึ่งนะครับ และจากนั้นไนท์ก็เผด็จศึกด้วยการ์ด Final Ven เลย และจากนั้นเจ้าอาบิสก็โดน Final Ven ของไนท์ไปเต็มๆนะครับผม ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาไม่รอด ก็เป็นการตายที่ง่ายดีนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นคนโผล่มาหาเรื่องคนอื่นก่อนแท้ๆนะฮะ แต่โดนสวนฆ่าตายแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นฉากการตายของ Mask Rider Abyss ใน Rider Time นะครับผม มาถึงตัวที่2 Mask Rider Emperor บอกเลยว่าการตายของ Mask Rider Emperor เนี่ยก็จะดูง่ายดายไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาได้ฝากตลับการ์ดไว้กับ Mask Rider Raiar แต่ปรากฏว่า Mask Rider Raiar เนี่ยมันกลับทรยศ มันเนี่ยได้แปลงร่างนะครับ แล้วก็สั่งให้ Evil Driver เนี่ยไปเล่นงานเจ้า Emperor แต่ว่าเจ้า Emperor เนี่ยไม่มีตลับการ์ดนะฮะ เพราะว่าตลับการ์ดเขาก็อยู่ที่ไลอานั่นแหละ เจ้า Emperor ที่แปลงร่างไม่ได้เนี่ยจึงโดน Evil Driver ฆ่าตายไปนะครับ ก็โดนกินจนร่างกายเนี่ยสลายหายไปเลยนะครับผม ก็เป็นการตายที่โคตรระทมเลยนะฮะสำหรับ Mask Rider Emperor ในซีรีส์ Kamen Rider Time มาถึงตัวที่3 Mask Rider Tiger ก็ในขณะที่ Mask Rider Tiger นะครับกับ Mask Rider Raiar กำลังจะเล่นงานคิโดชินจิที่แปลงร่างไม่ได้อยู่เนี่ย เพราะว่าชินจิก็ฝากตลับการ์ดไว้กับ Mask Rider Raiar เหมือนกันนะครับ ซึ่งในตอนที่ไทเกอร์กำลังจะเล่นงานชินจิที่เป็นมนุษย์เนี่ย อยู่ดีๆโอจามันก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะฮะ แล้วจากนั้นก็ใช้ Final Ven ลูกถีบพญางูนะครับที่ใส่หลังของ Mask Rider Tiger นะฮะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไทเกอร์เนี่ยตายกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ายืนอยู่เฉยๆก็ตายได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการตายแบบงงๆมากเลยนะฮะของ Mask Rider Tiger อันดับที่4 Mask Rider Scissor ก็ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ไลอาซิสเซอร์แล้วก็ไกเนี่ยกำลังนั่งกินสเต็กอยู่ในสวนอยู่นั้นนะครับ อยู่ดีๆนะครับผมเจ้ามิยุกิเทสกานะครับก็ได้หยิบมีดมาแทงมาสค์ไรเดอร์ซิสเซอร์เลย ซึ่งในตอนนั้นซิสเซอร์ก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ จึงไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะครับผม ซึ่งนั่นก็ทำให้ซิสเซอร์เนี่ยงงอย่างมาก อยู่ดีๆก็มาแทงเขาเฉยเลยนะครับ และหนำซ้ำนะครับผมมาสค์ไรเดอร์ไกที่นั่งกินข้างๆเนี่ยก็ยังหยิบมีดมาแทงซ้ำอีกด้วยนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ซิสเซอร์เนี่ยโดนแทงไป2รอบนะครับ และจากนั้นเขาก็ไม่รอดนะครับผม ซึ่งสาเหตุการแทงก็เพราะว่าไลอากับไกเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะครับผม และเขาอยากจะลดคู่แข่งนะฮะ อยากจะลดจำนวนไรเดอร์ลงนะครับ เขาจึงได้จัดการกับมาสค์ไรเดอร์ซิสเซอร์ก่อนเลยนะครับผม นี่ก็เป็นฉากการตายกากๆอีกแล้วนะครับของมาสค์ไรเดอร์ซิสเซอร์เรียกได้ว่าทั้งในซีรีส์หรือใน spin-off เนี่ยก็โดนกระทำแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างระทมเลยนะฮะ และมาถึงตัวที่5มาสค์ไรเดอร์ไลอาก็ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ชิบาระจุนนะครับผมแล้วก็มิยุกิเทสกะเนี่ยเขามีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนรักกันเลยก็ว่าได้ แต่ว่าต่างฝ่ายเนี่ยกลับระแวงนะฮะระแวงว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะหักหลัง เพราะว่าสุดท้ายแล้วการต่อสู้ของไรเดอร์ก็ต้องเหลือรอดเพียงคนเดียวนะฮะพวกเขาจึงไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับจากนั้นทั้งคู่จึงได้หยิบตลับการ์ดนะครับผมแล้วก็เข้าต่อสู้กันเลย ซึ่งตอนแรกนะครับเหมือนจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไลอาร์นะครับผมที่ได้เปรียบ ดูแล้วฝีมือการต่อสู้ของไลอาร์เนี่ยจะได้เปรียบนะฮะดูเหมือนเขาจะเก่งกว่านะครับและนอกจากนี้เขายังมีการ์ดก๊อปปี้เวนด้วยเขาเนี่ยได้ก๊อปอาวุธเมทัลฮอร์นของมาสค์ไรเดอร์ไกนะครับและจากนั้นไลอาร์นะครับก็ได้ใช้ไฟนอลเวนแต่ปรากฏว่ามาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยใช้การ์ดคอนไฟเวนนะครับจึงทำให้ไฟนอลเวนของไลอาร์เนี่ยเป็นโมฆะและจากนั้นมาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยก็ได้ใช้ไฟนอลเวนของตัวเองพุ่งชนใส่ไลอาร์เต็มๆเลยนะฮะซึ่งไลอาร์โดนเข้าไปก็บาดเจ็บสาหัสอย่างมากและร่างกายก็กลับมาเป็นมนุษย์นะครับแต่ว่าเขายังไม่ตายนะฮะเขาเนี่ยได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายนำตลับเด็กที่ขโมยมาจากชินจินะผมกลับไปคืนชินจิซึ่งเขาก็ทำสำเร็จนะครับสามารถเอามาคืนชินจิได้สำเร็จและพอคืนเสร็จเนี่ยเขาก็ได้ตายลงไปนะฮะนี่ก็เป็นฉากการตายของมิยุกิเทสกะหรือว่ามาสค์ไรเดอร์ไลอาร์ใน Rider Time นะครับและมาถึงตัวที่6มาสค์ไรเดอร์ไกฉากนี้นะเป็นฉากที่ชิบาระจุนนะครับผมกำลังบาดเจ็บอยู่เพราะเขาเพิ่งต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ไลอาร์มานะฮะแต่ปรากฏว่าในขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้นเนี่ยเขาได้พบกับชินจิร่างมืดนะครับและจากนั้นเจ้าชินจิร่างมืดเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวงะซึ่งชิบาระจุนนะครับก็ได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ไกและก็เข้าต่อสู้กับริวงะนะฮะแต่ปรากฏว่าไกเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยนะครับริวงะเนี่ยแข็งแกร่งกว่าในทุกด้านอย่างเห็นได้ชัดนะฮะมาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับซึ่งริวงะเนี่ยไม่ได้ใช้อาวุธด้วยนะครับเขาเนี่ยได้ใช้แค่มือเปล่านะครับก็สามารถกระทืบมาสค์ไรเดอร์ไกได้อย่างสบายแล้วและจากนั้นเจ้าริวงะนะก็ได้ใช้ไฟนอลเวนเป็นลูกถีบมังกรดำนะครับผมถีบไปเต็มๆใส่มาสค์ไรเดอร์ไกแต่เท่านั้นยังไม่พอนะฮะริวงะนะครับก็ได้เหยียบไปที่อกของชิบาระจุนด้วยและจากนั้นร่างกายของชิบาระจุนนะครับก็ค่อยสลายหายไปคาตีนริวงะเลยนะฮะนี่ก็เป็นฉากความโหดเหี้ยมของมาสค์ไรเดอร์ริวงะนะครับผมแล้วก็เป็นฉากที่น่าสงสารมากสำหรับมาสค์ไรเดอร์ไกและมาถึงตัวที่7มาสค์ไรเดอร์เวอร์เดหลังจากที่ริวงะนะครับผมได้ฆ่ามาสค์ไรเดอร์ไกเรียบร้อยริวงะก็ได้มาเล่นงานมาสค์ไรเดอร์ไนท์นะครับแล้วก็มาสค์ไรเดอร์เวอร์เดด้วยซึ่งในตอนนั้นเวอร์เดไม่ได้แปลงร่างนะครับก็เลยโดนมาสค์ไรเดอร์ริวงะนะครับผมเล่นงานไปเจ็บพอสมควรแต่ว่าในตอนนั้นนะครับอากิยาม่าเลยนะครับผมได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ไนท์จึงทำให้เจ้าเวอร์เดที่ยังไม่ได้แปลงร่างเนี่ยหนีออกมาได้นะฮะและพอหนีออกมาด้วยร่างกายสะบักสะบอมสักพักเนี่ยเจ้าเวอร์เดก็ได้พบกับปีศาจนะครับปีศาจเนี่ยมากัน3ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะจากนั้นเจ้าเวอร์เดที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็โดนปีศาจทั้ง3ตัวนี้ฆ่าตายไปนะครับเรียกได้ว่าเราแทบไม่ได้เห็นเขาแปลงร่างเป็นเวอร์เดใน spin-off นี้เลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างบทน้อยมากเลยนะครับใน Rider Time แถมยังมาโดนปีศาจฆ่าตายอีกและมาถึงตัวที่8 มาสค์ไรเดอร์โซดาก็หลังจากที่โอจานนะครับได้ต่อสู้กับริวงามา จึงทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บหนักอย่างมาก ในตอนนั้นโกโรยูยะเนี่ยจึงอยากล้างแค้นให้อาจารย์คิทาโอกะของเขา เจ้าโกโร่นะจึงได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์โซดาและคิดจะจัดการโอจาเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้กิก้าลันเชอร์นะครับแล้วก็ยิงไปที่โอจา แต่ปรากฏว่าโอจาเนี่ยวิ่งฝ่าดงกระสุนมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ดาบเวโนเซเบอร์เขาเนี่ยฟันทีเดียวนะครับผมไปที่มาสค์ไรเดอร์โซดาทำให้โซดาเนี่ยกลับกลายมาเป็นมนุษย์กันเลยทีเดียวนะครับ และจากนั้นร่างกายของโกโรยูยะเนี่ยผมก็ค่อยๆสลายหายไป แต่ว่าก่อนจะหายไปเนี่ยเขาก็เหมือนจะพอใจแล้วนะครับที่เขาสามารถล้างแค้นให้อาจารย์ได้สำเร็จ แต่จริงๆอะโอจามันยังไม่ได้ตายตอนนั้นนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นฉากการตายของมาสค์ไรเดอร์โซดาในผมที่แปลงร่างโดยโกโรยูยะ และมาถึงอันดับที่ 9 มาสค์ไรเดอร์โอจาก็หลังจากที่โดนโกโรยูยะเล่นงานนะครับผม โอจาก็ยังไม่ตายนะฮะ แต่ว่าร่างกายเขาเนี่ยกลับมาเป็นมนุษย์แล้วนะครับ แต่ถึงแม้จะเป็นร่างมนุษย์เขาก็ยังมีดาบเวโนเซเบอร์อยู่ และในตอนนั้นเนี่ยโอจาเนี่ยผมจะวิ่งมาแทงชินจิ แต่คนที่มารับแทนเนี่ยเป็นอากิยามะเรนนะครับ ซึ่งอากิยามะเรนเนี่ยผมก็รับเวโนเซเบอร์ไปเต็มๆ และพอแทงอากิยามะเรนเสร็จเนี่ยร่างกายของโอจาเนี่ยผมก็เริ่มสลายหายไปนะครับ บอกเลยว่าโอจาเนี่ยเป็นตัวที่โคตรถึกเลยนะครับ สู้กับทั้งไนท์ทั้งริวงะแล้วก็ทั้งโซดา มันก็ยังจะรอดมาแทงชินจิเราจนได้นะฮะ แต่ดีที่อากิยามะเรนมาช่วยไว้ได้นะครับ และจากนั้นร่างกายของอาซากุระก็ได้สลายหายไปนะครับผม และมาถึงตัวที่ 10 มาสค์ไรเดอร์ไนท์ก็ฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่ไนท์นะครับต้องต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ริวงะ เพราะว่าชินจิเนี่ยถูกความมืดครอบงำอยู่นะครับ ทั้งคู่จึงได้เข้าต่อสู้กันนะครับผม แต่ปรากฏว่ามาสค์ไรเดอร์ริวงะเนี่ยมีพลังมหาศาลอย่างมากเลยนะฮะ เรียกได้ว่ามาสค์ไรเดอร์ไนท์เนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ กลับกลายเป็นฝ่ายไนท์ซะมากกว่านะครับผมที่โดนริวงะเล่นงานอย่างเดียว แต่ว่าไนท์ก็ไม่ยอมแพ้นะครับผมกะจะเอาตัวชินจิร่างจริงเนี่ยกลับมาให้ได้ ไนท์จึงได้เข้าต่อสู้แบบไม่ออมมือเลยนะครับ และพอต่อสู้กันไปสักพักเนี่ย ทั้งคู่ก็ได้ใช้ Final Way ปะทะกันนะครับผม ปรากฏว่า Final Way ของริวงะเนี่ยมีความรุนแรงกว่านะฮะ จึงทำให้ไนท์เนี่ยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ และจากนั้นริวงะก็คิดจะฆ่าไนท์แต่ปรากฏว่าในตอนที่กำลังจะฆ่าเนี่ยริวงะกลับได้สติมาสักพักหนึ่งนะครับ และจากนั้นร่างกายก็เป็นมนุษย์ ซึ่งไนท์เนี่ยร่างกายก็กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าชินจิที่ร่างกายเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นด้านมืดอยู่นะครับ ชินจิในร่างมนุษย์เนี่ยผมจึงได้เข้าโจมตีอากิยามะเรน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เกิดการปะทะกันอีกรอบนะครับ ซึ่งในขณะที่กำลังปะทะกันอยู่เนี่ยอาซากุระเทคิชิได้โผล่มาเฉยเลยนะฮะ แล้วก็กะจะมาเล่นงานชินจินะครับ ซึ่งอาซากุระเนี่ยผมได้ใช้เวโนเซเบอร์เนี่ยแทงไปที่ชินจิ แต่ปรากฏว่าคนที่มารับแทนก็คืออากิยามะเรนนั่นเองนะครับผม และอากิยามะเรนก็โดนดาบเสียบไปเต็มๆนะฮะ และจากนั้นอาซากุระก็ได้สลายหายไปนะครับ ซึ่งพออากิยามะเรนใกล้จะตายเนี่ย ชินจิก็ได้สติกลับมานะครับผม แล้วก็กลับกลายมาเป็นชินจิคนเดิม จากนั้นอากิยามะเรนเนี่ยผมก็ค่อยๆตายไปอย่างช้าๆนะฮะ แล้วก็ตายไปในอ้อมแขนของชินจิเลยนั่นเองนะครับผม นี่ก็เป็นฉากการตายของอากิยามะเรนหรือว่ามาสค์ไรเดอร์ไนท์ใน Rider Time นะครับ และมาถึงตัวสุดท้ายมาสค์ไรเดอร์โอดิน โดยฉากนี้นะผมเป็นฉากที่มีบุคคลปริศนานะครับได้แปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์โอดินจากนั้นก็ได้ทำการต่อสู้กับ GO แล้วก็เกสนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าโอดินตัวนี้เนี่ยมีการ์ดเซอร์ไวทั้ง3ใบเลยนะฮะเรียกได้ว่ามีของริวคิแล้วก็ของไนท์เซอร์ไวด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ได้ปะทะกับอีก2ไรเดอร์เล็กน้อยและในท้ายที่สุดนะครับโอดินนะครับก็ได้ใช้พลังครั้งสุดท้ายเข้าปะทะกับ GO แล้วก็เกสนะฮะซึ่งก็ปะทะกันอยู่สักพักหนึ่งแต่ปรากฏว่าเป็นฝ่ายโอดินเฉยเลยนะครับที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วก็โดนพลังไปเต็มๆเลยนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้โอดินนะครับผมร่างกายค่อยๆสลายหายไปแต่ว่าก่อนที่จะสลายหายไปเนี่ยโอดินก็ได้พูดคำพูดสุดท้ายมานะฮะซึ่งคำพูดสุดท้ายนั้นก็คือยูอินั่นเองเรียกได้ว่าโอดินตัวนี้เนี่ยผมเหมือนโผล่มาโดนกระทืบซะมากกว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตายของมาสค์ไรเดอร์ทุกตัวในซีรีส์คาเมนไรเดอร์ไทม์ปี 2019 นะครับบอกเลยว่าบางตัวก็ตายโง่ไปหน่อยนะฮะบางตัวก็ตายแบบโคตรจะยากและบางตัวก็ตายแบบง่ายดายมากนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำออกมาดีนะครับผมเราเนี่ยได้เห็นนักแสดงบางคนด้วยนะครับที่มีความโตขึ้นแล้วก็มีความเข้มขรึงขึ้นซึ่งคนที่ผมชอบมากที่สุดก็คงเป็นมาสค์ไรเดอร์ไนท์นี่แหละร่างมนุษย์ของเขานะครับผมดูมีความเท่ขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วท่านผู้ชมล่ะครับผมชอบคนไหนมากที่สุดนะครับอันนี้ก็อยากให้ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะฮะและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ